สวัสดีครับ เวลาเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ เราคงไม่อยากจะพลาดการสื่อสารกันใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีวิธีการเที่ยวที่มาเลเซียให้สนุกกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่นั่นกันครับ ปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะครับว่าทุกวันนี้คนเราเดินทางกันมากขึ้นเป็นอย่างมาก ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ทั้งค่าเดินทางที่ถูกลง ข้อมูลมากมายที่เราหาได้จากอินเทอร์เน็ต ทั้งข้อมูลเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่พัก รวมไปถึงข้อมูลด้านการติดต่อกลับบ้าน หลังจากลงเครื่องบินนะครับ เราก็จะพบบูธขายซิมการ์ดหลากหลายยี่ห้อที่ตั้งเรียงรายกันอยู่ พร้อมกับบอกโปรโมชั่น สาม วัน เจ็ด วัน และให้เลือกอย่างมากมาย นอกจากนี้นะครับ การสื่อสารกับคนขายก็เป็นไปโดยง่าย เพราะว่าทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองครับ เราตัดสินใจว่าเราจะยังไม่ซื้อซิมการ์ดที่สนามบิน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่บูกิตบินตัน ที่เป็นย่านของนักท่องเที่ยว backpack ชื่อดังอีกแห่งหนึ่ง ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ เราจะมาซื้อซิมโทรศัพท์กันที่นี่ครับ
Depend on you lah. You want to take a postpaid or prepaid. Prepaid, better you take a prepaid lah.
Prepaid. I'll stay for two days.
Uh, today you take this one package, uh, fifteen ringgit for five hundred M B, but for fifteen days. This one five ringgit for uh, five hundred M B, but for one day.
เราตัดสินใจซื้อซิมมายี่ห้อหนึ่งครับ หลังจากนั้นคนขายได้ขอพาสปอร์ตเราเพื่อไปลงทะเบียนซิม และเพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้น เราก็เริ่มใช้งานซิมได้เลยครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าที่มาเลเซีย หมายเลขเติมเงินมีมากกว่าหมายเลขโทรศัพท์ลงทะเบียนรายเดือนอยู่มากเลยทีเดียวครับ หลังจากออกจากร้านขายซิม เราได้เที่ยวชมเมืองกัวลาลัมเปอร์ โดยเราอาศัยข้อมูลทุกอย่างจากอินเทอร์เน็ต แต่ละสถานที่ในมาเลเซียมีใน Google Map ทั้งนั้นเลยครับ ทำให้หนึ่งวันในมาเลเซียของเรานั้นผ่านไปอย่างสนุกสนานไม่หลงทาง ถือว่าใช้เวลาคุ้มค่ามากครับ เราตัดสินใจเดินทางด้วยรถบัสนะครับ ต่อไปยังประเทศสิงคโปร์ในวันต่อมา ต้องบอกว่าตลอดเวลา หก ชั่วโมงบนรถนั้น เราสามารถใช้โทรศัพท์และเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยครับ จนมาถึงคอสเวย์หรือสะพานเชื่อมมาเลเซียและสิงคโปร์แบบไม่น่าเบื่อเลยครับ และเราจะลงไปทำเรื่องผ่านด่านแล้ว เดินทางต่อเข้าไปยังสิงคโปร์แล้วครับ คุณผู้ชมครับ เทคโนโลยีการสื่อสารที่ดี และมีทางเลือกมากมายช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทางเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับสำหรับตอนหน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมนะครับ เดินทางไปกันยังประเทศสิงคโปร์กันต่อครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กสทช.